อ่าตื่นหรือยังคะเด็กๆ ถ้าตื่นแล้วนั่งลงได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ มาเรียนรู้กับครูยาในเรื่องของสระอาค่ะ เด็กๆดูนะคะ ตัวที่อยู่ข้างหลังพยัญชนะเราเรียกว่าสระอา วันนี้ครูยามีปริศนาคำทายมาทายเด็กๆด้วยค่ะ ฉันคืออะไรว่ายอยู่ในน้ำตัวอะไรคะที่ว่ายอยู่แบบนี้ค่ะ ตัวอะไรคะ อ้าวเยี่ยมมากเลยค่ะ คำตอบคือปลา ปอลออาปลานะคะสระอาอยู่ข้างหลังนะคะ ต่อไป ฉันคืออะไรตัวใหญ่ งายาวนะคะ มีงาสองข้าง ตัวอะไรคะ ตัวใหญ่ๆใหญ่กว่าครูยาอีกค่ะ ช้างถูกต้องค่ะ ช้างนะคะเป็นสัตว์บกที่มีขนาดใหญ่มีงายาวนะคะ งานี่นะคะสามารถเอาไปเป็นเครื่องประดับได้นะคะ ไว้ตกแต่งที่บ้านค่ะ ฉันคืออะไรเป็นที่อาศัยของคน เด็กๆทุกคนก็มีครูยาก็มีค่ะ คำตอบคือ บ้าน บ้านคือที่อยู่อาศัยของคนในครอบครัว บออานอบานไม้โทบ้านนะคะเป็นคำหนึ่งพยางค์นะคะ ฉันคืออะไรเอาไว้มองดู อ่ามองดูเราใช้อะไรมองคะ ตา ตาก็คือ ใช้เป็นไงคะ มองดูภาพได้ มองดูตัวหนังสือได้นะคะ อ่าร้องเพลงตากับครูยาหน่อยค่ะ ตาของฉันนั้นมีสองตา มีสองตา มีสองตา ตาของฉันนั้นมีสองตา เอาไว้ดูดีดี อ้าวคำว่าตา ฉันคืออะไรลอยอยู่บนท้องฟ้านะคะ มองหันชัดเจน มองเห็นชัดเจนเวลากลางคืน อะไรคะ ดาว ถูกต้องค่ะ ดออาวอดาว นะคะคำนี้อ่านว่าดาว อ้าวสระอาอยู่ตรงกลางนะคะ เมื่อกี้เด็กๆอ่านไปแล้วนะคะห้าคำ ครูยาเอาคำนั้นมาใส่ในประโยค เช่น ดูนะคะ ช้างมีงา เด็กๆดูนะคะ ชออางอช้างไม่โทช้าง มออีมีงออางา ช้างมีงานะคะ ต่อไป ฉันมีตาสอง สองอะไรคะ สองตา คำว่าตาครูยามาใส่นะคะ ยายอยู่ที่ ที่ไหนคะ ที่โรงเรียนหรือที่บ้านคะ บ้าน อีกครั้งค่ะ ยายอยู่ที่บ้าน อ้าว คำนี้อยู่ในน้ำ ตัวอะไรคะอยู่ในน้ำ ปลาอยู่ในน้ำ อ่านตามอีกครั้งค่ะ ปลาอยู่ในน้ำ ลอยอยู่บนท้องฟ้า เราเอาคำว่าดาวมาใส่นะคะ ดาวลอยอยู่บนท้องฟ้า เด็กๆคะเมื่อกี้คำหนึ่งพยางค์ครูยาเอามาใส่ให้เป็นประโยคนะคะ งานเด็กๆวันนี้ในภาษาไทยเล่มนี้นะคะ เด็กๆดูนะคะ หน้าที่สิบสี่ นำคำที่ผสมสระอานะคะ ข้างบนนี้เป็นคำหนึ่งพยางค์มาใส่ในประโยคค่ะครูยาฝากงานเด็กๆด้วยนะคะ แค่นี้นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ